ISO 3เครื่องดื่มอลลาเจนผสมผลไม้รวมชนิดผงประกอบไปด้วยผลไม้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นส้มแมนดารินส้มเขียวหวานสับป,ปะรดมะนาวแอปเปลิลบูเบอรี่แพชชั่นฟูดกล้วยมะม่วงมะระกอเลมอนองุ่นขาวพีชองุ่นแดงเชอร์รี่นอกจากผงผลไม้ที่หลากหลายแล้วยังประกอบไปด้วยอลลาเจนอลลาเจน ช่วยรักษาโรคข้อเสื่อมครับคอลลาเจนยังช่วยลดเลือนริ้วรอยการทานคอลลาเจนคู่กับวิตามินซีเนื่องจากวิตามินซีจะเป็นตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมคอลลาเจนให้เข้าสู่ร่างกายได้มากยิ่งขึ้นครับช่วยทําให้ผิวของคุณมีสุภาพดีขึ้นสว่างใสและดูอ่อนวัยการรับประทานง่ายมากครับ1ซองน้ําหนัก15กรัมให้ผสมน้ํา150มลลิตรหลังจากนั้นเขย่าให้เข้ากันและดื่มทันที ดื่มได้ทุกเพศทุกใบรสชาติอร่อยรับประทานง่ายครับว้าวว้าว ISO 3คอลลาเจนบวกผลไม้รวมชนิดผงถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ ISO 3 by s u r ุ a ย